สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนุ่นพาลุย Thailand นะคะ ไม่ได้ลงคลิปช่องนี้มาหลายวันละ มา ข้าว อัดเต็มเอียดเลยนะคะ อันนี้ยังถือว่าไม่เต็มเท่าไหร่นะคะทุกคน เราจะมาดูว่า หนึ่งหกล้อเนี่ยจะได้สักกี่ตัน เพราะว่า ข้าวมันก็ไม่ได้เหมือนกันหมดทุกเจ้าเนาะ บาง บางที่มันก็หนัก บางนี้มันก็เบาเนาะ ถ้านุ่นกะนุ่นกะประมาณ แปดตัน ถ้าข้าวมันมันได้น้ำหนักนะทุกคน ต้องกะว่าประมาณแปดตันนะคะรถคันนี้ ต้องใช้รถ ใช้รถวิ่งสองคันนะคะ เจ้านี้เจ้าใหญ่เลย ใส่ไปทีเดียวนี่หนึ่งรถดำ หนึ่งรถดำนู่น เมื่อเช้าไปแล้วเที่ยวหนึ่งนะคะ ได้สองตันเก้า เดี๋ยวจะเป็นรถดำของช่างนกนะคะ เพราะเมื่อเช้านุ่นติดไปขายข้าว พอนุ่นกลับมาก็ ใส่ สามอุ้มนะคะ กับอีกนิดนึง สามอุ้มเจ้าสมบุญนะคะ แล้วก็กับอีกนิดนึงนะคะ ก็คือ เต็มดำเลย นุ่นก็จะไป ขายข้าวนะคะ แล้วก็ ให้ เจโบ มารอใส่ข้าวต่อเลยนะคะ กลัวนุ่นกลับมาไม่ทันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คนเกี่ยวข้าวเยอะเขาก็แบบเอาไปขายเยอะเนาะ รถก็จะติดคิวนะคะ ถือว่าโชคดีนะคะ สองสามวันนี้ ต้องใช้รถวิ่งข้าวทั้งหมดสามคัน ก็ เจโบไม่ได้อัดฟางนะคะ เนื่องจากว่าที่ฝนมันตกฟางมันก็ยังไม่แห้งเท่าไหร่นะคะ ก็เลยได้เจโบช่วยนะคะ ส่วนแม่กับจีนันนะคะ ตากข้าว ตากข้าวพันธุ์ พ่อก็ขับรถพ่อนะคะ ไปทุกคน รถนุ่นก็อาจจะรกๆหน่อยนะคะ อ้าว แทบจะเต็ม หกล้อดำเนี่ย เกือบทุกวันเลยนะ นุ่นขับอะ ข้าวแต่ละเจ้านี้ก็มีแต่แบบเกือบเต็มรถหกล้อตลอดเลย คนขับก็จะแบบ หวาดเสียวนิดนึงนะคะ <laughs> แล้วก็จะไปแบบหุ้มแบบนี้เลย <laughs> เพราะว่านุ่นขึ้นไปโกยข้าวให้ช่างนกนะโอ้โหดูดิข้าวยังเต็มหัวอยู่เลย อันนี้ก็วันนี้เราได้กินข้าวเที่ยงอยู่นะทุกคน ปกติเราจะได้กินข้าวแบบข้าวบ่ายอะไรเงี้ยบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่โมงเย็นอะไรอย่างงี้ วันนี้ได้กินข้าวเที่ยงอยู่ อากาศร้อนมากทุกคน กลัวแต่แบบอากาศร้อนแบบเนี้ย แล้วฝนมันจะตกอ่ะ ตอนนี้ก็คือเมฆดำมาแล้วนะคะ ดำมานิดๆแล้ว แต่ขอเกี่ยวเจ้านี้เสร็จก่อนค่อยตกนะคะ <laughs> แต่ถ้าเป็นไปได้เลยไม่ต้องตกนะคะ ราคามันราคาข้าวมันจะตกด้วยนะคะ จวดอย่างเดียวเลยนะคะ จวดตั้งแต่เช้าวันนี้ น้ำมันกับเบิร์ดสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวนุ่นเอ่อขอตัวขับรถก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงสีเลยนะคะ แบบนี้จะเกี่ยวข้าวถึงตอนเย็นไหมทุกคน ทำไมมันมืดตื้อๆแบบนี้อ่ะ ฝั่งนี้อ่ะ เมื่อไรพายุจะออก รู้สึกว่าปีนี้ฝนหลงฤดูซะเหลือเกินนะคะ ปีที่แล้วนี่ตกแค่วันเดียว วันสองวันนี้แหละ แต่ปีเนี้ยสามสี่วันแล้ว สงสารชาวนา พอฝนตกปุ๊บ ราคาข้าวก็ลงปั๊บ อันนี้ก็คือมาถึงโรงสีแล้วนะคะทุกคน ได้ราคาเต็ม โรงสีพูนศักดิ์นะคะ สิบบาท หกสิบ แต่ขึ้นช่างรถหนักเมื่อกี้ สิบสามตันเลยนะทุกคน ใช่ไหม เออ สิบสามตัน หักน้ำหนักรถออกเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณแปดตันกว่าๆเลย เพอเพอเกือบถึงเก้าตันอะ เพอเพออาจจะแตะเก้า แต่ก็ไม่แน่หรอกทุกคน อันนี้นุ่นก็มาเทข้าว เดี๋ยวเรารอดูตอนที่ช่างรถเบาแล้วเราดูดูว่าจะได้กี่ตันนะทุกคน สรุป หนึ่งรถดำนุ่นเมื่อกี้นะคะทุกคน แปลว่าข้าวนี่ หนักนะคะ ได้ตั้ง แปดตันสี่ ปกติอะ ถ้าข้าวโกขออะจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดตัน ถ้าเต็มขนาดนี้นะ เจ็ดตันนิดๆ อันนี้ได้ตั้งแปดตันสี่ ผูกอันนี้ก็ไม่อยู่อีก โอ้ยหลุด สภาพวันนี้ รถวิ่งข้าวไม่ทันอีก น้ำมันก็หมดนะคะทุกคน <laughs> ไป ดูเหมือนแบบเมฆฝนก็จะตกนะคะ ช่างนกบอกว่าพายุเข้าอีกวันที่ยี่สิบอ่ะซาน อย่าเพิ่งเข้าเลย ขอเกี่ยวข้าวตัวเองขายก่อน เดี๋ยวราคามันจะลงยิ่งกว่านี้นะ ถือว่านุ่นมารอบเนี้ย ถือว่าแบบรถไม่เยอะนะคะ ก็คือแป๊บเดียวเสร็จ ขายเสร็จ แต่พอนุ่นออกมาปุ๊บรถเข้าแบบเยอะมากเลยนะคะ ต่อคิวยาวเลย ดีนะที่เรารีบมาถึงก่อนเราก็ได้ก่อนนะคะ ได้ไปแปดตันสี่นะคะ กิโลละสิบบาทหกสิบตังค์ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทุ่งนาเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวขอตัวขับรถก่อนนะคะ
พอมาถึงช่างนกบอกว่าถอยเข้ามาเลยว่าซ่านโอ้โห เข้ามาแบบลึกมากเลยนะคะ ทางก็แคบนะคะทุกคน แต่เราก็ต้องเข้ามานะคะ ใส่แค่อุ้มสองอุ้ม เดี๋ยวก็ออกไปรอที่ถนนคอนกรีตนะคะ ไม่กล้าใส่เยอะ แต่ถ้าจะให้รถเกี่ยวอุ้มมันก็ไกลนะคะ ไกลมากๆเลย ก็สำหรับเออสำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน